แฟนคลับฟินกระจาย เปิด สิบ คู่จิ้นชายชายจากซีรีส์วายสุดปัง อันดับ สิบ เอิร์ธพีรพัฒน์และมิกสหภาพ คู่จิ้นน้องใหม่มาแรงจากซีรีส์เรื่องนิทานพันดาว ที่ทำเอาแฮชแท็กนั้นถึงกับติดเทรนด์ในทวิตเตอร์ทันทีที่ออกอากาศ จนกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการซีรีส์วายที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวอันดับ เก้า บุญนพนัทและแปมวรุษคู่จิ้นขวัญใจสาววายจากซีรีส์เรื่อง Until We Meet Again ด้ายแดง ที่เล่นได้ดีและดูเป็นธรรมชาติอย่างมาก จนความน่ารักของทั้งคู่นั้นได้ใจเหล่าแฟนๆสาววายไปแบบเต็มๆ อันดับ แปด โอมธิติวัฒน์และฟุกณทัศน์คู่จิ้นสุดฟินจากซีรีส์เรื่อง Until We Meet Again ด้ายแดงเช่นเดียวกัน จนทำให้คู่นี้ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆฟินหนักมาก และไม่ใช่แค่แฟนๆชาวไทยเท่านั้น ความฟินของทั้งคู่ก็ยังถูกใจแฟนๆต่างชาติเป็นจำนวนมากอีกด้วยอันดับ เจ็ด คริสพีรวัสและสิงโตปราชญา คู่นี้แจ้งเกิดจากซีรีส์เรื่องโซตาเดอะซีรีส์ทำเอาแฟนๆนั้นฟินกับเคมีของทั้งคู่ที่พุ่งออกมานอกจอกันอย่างมากมาย และต่างพากันลงเรือพีรยากันเป็นแถว ไม่เว้นแม้แต่สาวๆจากต่างประเทศ ที่ยกให้คู่นี้เป็นที่สุดของวงการคู่จิ้นเลยทีเดียว อันดับ หก มิวสุภสิทธิ์และกัฟคณาวุฒิที่โด่งดังมาจากเรื่อง TharnType The Series เกียรตินักมาเป็นที่รักซะดีๆ ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นเล่นกันได้หวานแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าลามออกมาสวีทกันถึงนอกจอทำให้แฟนๆนั้นฟินสลบศพเป็นสีชมพูกันเลยล่ะจ้า อันดับ ห้า หยินอนันต์หว่องและวอนวรัตน์คู่จิ้นฮอตชาจากซีรีส์สุดแรงติดเทรนด์ทวิตโลก อย่างกลรักรุ่นพี่ Love Machine ซึ่งก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทั้งคู่ แต่ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นที่มาแรงสุดๆ และได้ใจแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศไปแบบเต็มๆ อันดับ สี่ เตตะวันและนิวทิติภูมิ จากซีรีส์เรื่อง Kiss Me Again จูบให้ได้ถ้านายแน่จริง ซึ่งทั้งคู่นั้นก็กระแสดีเกินคาด แม้ว่าจะไม่ได้เป็นคู่หลักในเรื่องก็ตาม ส่งผลให้ทั้งคู่มีผลงานอื่นๆตามมา ให้แฟนๆได้ฟินกันต่อเรื่อยๆมาถึงตอนนี้นั่นเอง อันดับ สาม ออฟจุมพลและกันอรรถพันธ์ ก็เป็นอีกคู่จิ้นที่มาแรงอย่างต่อเนื่อง โดยทั้งคู่นั้นโคจรมาเจอกันครั้งแรกในซีรีส์เรื่องรุ่นพี่ Secret Love ตอน Puppy Honey กับบทปิ๊กและโลม และได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก จนต้องตามมาฟินกันถึงนอกจอ พอทั้งคู่นั้นก็ดูสนิทสนมกัน แล้วก็คอย take care กันเป็นอย่างมากอีกด้วย อันดับ สอง ไบร์ทวชิวริศและวินเมธาวิน คู่จิ้นจากซีรีส์ชื่อดังเรื่อง เพราะเราคู่กัน Together the Series ที่ทั้งคู่เคมีเข้ากันแบบสุดๆ จนทำให้แฮชแท็กคั่นกูขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกวันที่ออกอากาศ แถมเรตติ้งซีรีส์ก็ดี จนดังข้ามประเทศไปถึงเมืองจีนเลยทีเดียว อันดับหนึ่ง บิวกิ้นพุทธิพงษ์และพีพีกฤษฏ์จากละครแนวโรแมนติกแฟนตาซีเรื่อง รักฉุดใจนายฉุกเฉิน และทั้งคู่ก็ได้มาสานต่อความฟินกันหนักๆกับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ที่เรียกได้ว่าแรงจนแฮชแท็กซีรีส์นั้นขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกสัปดาห์ แต่ที่แรงไปกว่านั้นก็คงจะเป็นโมเมนต์นอกจอของทั้งสอง เพราะด้วยความที่เป็นเพื่อนซี้กันทำให้ทั้งคู่นั้นตัวติดกันอยู่ตลอดเวลา จนทำให้แฟนๆนั้นได้รับความฟินของทั้งคู่กันไปแบบจุกๆเลยล่ะจ้า